อ้าวสวัสดีครับผมก้องทรงเอนี่เป็นไงครับครัวใหม่ของก้องทรงเอนี่เป็นไงที่พิเศษเลยนี่โต๊ะจัดให้แล้วจัดให้เพื่อนๆแล้วอ่าก็แต่ก็ยังจัดแจงอะไรไม่เข้าที่นะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับผมผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมากครับผมอ่ามาเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยนี่เลยผัดเผ็ดนกกระทาใบกระท่อมนี่เป็นไงแหมขอร้องเข้ามาเหลือเกินบอกพี่ทำเมนูเกี่ยวกับใบกระท่อมหน่อยอะไรหน่อยอะนี่อะไรวันนี้จัดให้เลยนี่เครื่องปรุงอะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับวัตถุดิบก็มีนี่เครื่องปรุงก็ธรรมดาเลยครับพริกน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีนี่ครับผมนี่เป็นพริกแกงอันนี้พริกแกงตำเองนะครับผมผมจะใส่นี่ด้วยใบกะเพราให้มัน ร้อนแรงหน่อยแล้วนี่เลยนกกระทานะครับผมนี่ไปได้มาที่ไหนนะ
ลพบุรีลพบุรี
นี่ไปลพบุรีมานะ ก็ได้นกกระทามาแล้วก็นี่ครับผมโอ้โห ใบเฟียวๆเลยนี่อะไรนี่หางกั้งก็มันก็จะเป็นใบผสมกันมานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแตงกวานี่ไงรู้ไปยันนู่นผมไปศึกษามาโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับผมอันดับแรกอันนี้เลยอันนี้ผมซื้อมานะครับเขาเขาก็ทำมาแบบนี้แล้วผมก็ซื้อมานะครับโอ้โหดูดิโอ้โหดูเพื่อนๆดูครับ
มีไข่ด้วย
โอ้โหมีไข่ด้วย
ไข่อ่อนนะ
นี่เดี๋ยวผมก็จะทำการสับก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไข่มันออกก่อนนี่เป็นไงใส่ถุงมือด้วยเดี๋ยวนี้ แหมอะไรก็
<laughs> เอา
แหมดูดีไปหมดช่วงนี้เอาไข่มันออกมาก่อนนะครับตัวมันเหรอ ค่อยๆแล่ให้มันออกมาก่อน เราทำเป็น ชิ้นก่อน เดี๋ยวผมก็จะสับให้ให้มันละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ของดีเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวไปลพบุรีก็จะหาแบบของป่าของอะไรมาอีกนะเดี๋ยวไปเที่ยวนะก็ช่วงนี้ก็แบบไปทำนอกสถานที่อย่างเงี้ยไปบ้านป้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่า
นครนายกถ้าใครชอบกดมาเลยเดี๋ยวผมไปอีกนี่เดี๋ยวไปทำให้อีกใครอยากอยากดูอีกนะผัดสักสองตัว
อีกสองตัวไปทำทอดกระเทียมมาละ
เอออีกสองตัวเดี๋ยวไปทำทอดกระเทียมเนี่ยนะกระดูกมันกรอบๆนะด้วย
อืม กระดูกมันเล็กๆไง
อืมอืม
ไม่เหมือนไก่
ดูเนี่ยแค่กดไปแค่นี้ เออกูก็มีเขียงแล้วกูไม่ไม่สับเลยเมื่อกี้
เอานี่เขียงใหม่ด้วยนี่
เอ้าเขียงใหม่เลยใหม่ทุกอย่างเลยตอนนี้
นี่เฮ้ยข้างหลังมีป้ายด้วยนี่
โอ้โห เน่เน่เน่ ต้องทงเอ
โอ้
จะทำให้มันดีที่สุดอ่ะเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆจะตอบแทนเพื่อนๆที่เพื่อนๆติดตามเราเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอันไหนไม่ถูกใจเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะครับผม พอประมาณพอเดี๋ยวละเอียดมากมันจะนี่ไปต้องกินแล้วแบบว่าให้มันกุกกักกุกกักหน่อยนะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผัดมันก็จะฟูขึ้นมาอีกอ่ามาโอเคผมก็นี่นะครับสับเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนี่เลยเดี๋ยวมาซอยใบกระท่อมกันใส่แล้วห้าหกใบพอแล้วเดี๋ยวมันไม่พอนะถ้ามาผัดเยอะเอาก้านออกนะ เราก็เอาก้านออกนะเอาแต่ใบแบบนี้นะ น่าจะพอนะ
อ๋อม้วนด้วยเหรอ
เออเพราะว่าเขาผัดเผ็ดเขาใส่ใบมะกรูดซอยใช่ไหม
อ่า
นี่เลยเราใส่ใบนี้เลย นี่เราก็ซอยแบบนี้ อ่ะว่าไงอ้วน
ขนม
ฮะกินไหมเนี่ย
อะไร
นี่ไง
พี่แต่งพี่แต่งตัวอะไรพี่แต่งตัวอะไรพี่แต่งตัวอะไร
พี่แต่งตัวอะไร
เอา อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เออ เยี่ยม พอไหมแค่นี้
<laughs> อ๋อ
เออนี่แทนใบมะกรูดนะ
อ่า
ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยเพื่อนๆนี่ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ พริกแกงพริกแกง นี่ นี่เขาตามให้มาจากลพบุรีอ่ะ
อ๋อ
นี่เราก็ใส่นกลงไปเลย คั่วให้นกมันสุกก่อนนะครับ ตัดเหล้าเหล้าหน่อยนะ
อะไรนะ
เหล้าใส่แล้วฝาหนึ่งเฟี้ยวเลย
อ๋อ
ถ้าผัดแบบพวกของป่าอะไรพวกนี้ก็ต้องคั่วแห้งๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงเฮ้ย เราก็เบาไฟแล้วเราก็มาปรุงเครื่องกันน้ำมันหอย
อันนี้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวปลาเขียว หนึ่งช้อน ปลาน้ำปลาใส่ไปเลยเกาปึ๊บ นี่ ผงปรุงรสหรือว่ารสดีอะไร น้ำตาลน้ำตาล อืมนี่เดี๋ยวเราคั่วไปเรื่อยๆเราคั่วเรื่อยๆไม่ต้องกลัวไหม้นะครับ โอเคแล้วผมก็ใส่นี่เลย นี่ ใส่ลงไป
ใบกระท่อม
ใบกระท่อม
เออดูน่ากินเหมือนกันนะ
อืมก็นี่ครับผมใบกะเพรา อืม กระดกทำไมอ่าโอเคครับผมเราก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปจัดลงจานนะครับโอ้โหนี่ดู อ่ารับรองว่าซิ่งมาครับเพื่อนๆลองชิมดู นี่ลองดู อืม
เป็นไง
ลองดูใบกระท่อม อ่าใบกระท่อม
อืมกรุบกรุบ
อืม อืม ได้เคี้ยว ไม่ขม
แบบไม่ขมเลย
ไม่ขมไม่ขม อืม อืม นี่ข้าวเฟี้ยวเลยเพื่อนลองดูลองไปผัดดูนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นนกกระทาก็ได้เป็นไก่เป็นหมูเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะแต่หมูอย่าเพิ่งไปกินมัน
ทำไมอ่ะ
คนรวยเขากินกันเดี๋ยวเพื่อนๆแบบว่ามีเมนูอะไรที่แบบทำเกี่ยวกับใบกระท่อมใส่ใบกระท่อมคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำนะครับผมมันใช้ได้จริงๆเว้ย เปิดร้านข้าวดีกว่ามั้งกูเนี่ย มา มาดิ เขินเหรอ เขินทำไมอ่ะโดเพื่อนกันมาเนี่ยอ๋อไอ้อ้วนทำมันเขินเดี๋ยววันหลังทำเมนูแบบเด็กๆเดี๋ยวให้ไอ้ชิงจังมามา
ไอลาเต้
อ๋อมันชื่อลาเต้เหรอดูแล้วน่าจะทำแบบหม้อใหญ่
<laughs> อ๋อแจกทั้งหมู่บ้าน
แต่มันคนเดียวเนี่ย จะดูมันเลย โหร้องอุ้มมันโคตรหนัก